สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าช่วงบ่ายนะคุณลูกค้าจ๋ากระสอบทำไมใหญ่จริงใหญ่จังนะอู้ขอกระดาษนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
เรามาแบบโฉมใหม่นะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าอยากดูเป็นโฉมแบบไหนแจ้งเข้ามาได้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าร้อยกิโลทำไมใหญ่จังคะน้ำค่ะ ใหญ่ๆกันเลยนะคะต้องแจ้งคุณลูกค้าก่อนนิดนึงว่ารายการนี้ค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นรายการเดทผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานวาซาบินะหรือว่าจะเป็นงานญี่ปุ่นของเรานะคุณลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นของเรานะคะกับว่าเป็นงานญี่ปุ่นของเรานะคะล็อตวาซาบินะ ดับเบิลยู เอ นะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนะวันนี้เราไม่รี
ไม่รีบ
บไม่รีบจริงๆ
ใช่ค่ะ
ใหญ่ๆอย่างนี้นะ ราคานะ ใหญ่ๆอย่างนี้นะ ราคาสองหมื่นสองพันบาทค่ะคุณลูกค้าจ๋าสองหมื่นสองพันบาท น้ำหนักเราให้ร้อยกิโลเต็มเอียบป้าสูงกว่านี้ก็จะร้อยห้าสิบห้าเท่าคนรีวิวแล้วนะ
อันนี้ครึ่งตัวแล้วนะ
ครึ่งตัวแล้วนะ
ครึ่งตัวไปแล้ว
จำนวนชิ้นนะคุณลูกค้าจากขออนุญาตประมาณการนะคะ คุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นห้าสิบห้าบาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้เรามาแปลกใหม่นิดนึง
ยังไงคะ
เราเหมือนจะมีทีมเสริมวันนี้นะคะลูกค้าจ๋าอยากใส่ไม้แขวนให้ลูกค้าได้ดูแบบว่าชัดๆลูกค้าจ๋าสวยๆเป็นงานผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะตัวนี้ทำราคาได้ค่อนข้างดีต้นทุนห้าสิบสามบาทแต่ลูกค้าสามารถ
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทลูกค้าสามารถอัพทำราคาได้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถขายตัวละร้อยบวกได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
จ้าค่ะถามว่ารีบไหมวันนี้
ไม่รีบ
ไม่รีบนะ
ค่ะ
ไม่รีบเด้อคุณลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อยากดูเป็นสไตล์การรีวิวแบบไหนแจ้งเข้ามาได้เอาขึ้นไม้แขวนให้หน่อยอยากได้รูปทรงรูปแบบแบบไหนสไตล์ยังไงแจ้งเข้ามาได้ตกขอบยังไงคนอ้วนคนรีวิวอ้วนยังไงแจ้งเข้ามาได้
ใช่ ตอนนี้อาจจะเห็นน้ำครึ่งตัว
เออได้
มีแค่ครึ่งตัวตอนนี้
ได้ ไม่ได้เน้นน้ำ
ไม่เน้นเน้นผ้า
เน้นผ้าเป็นเดรสผ้าฝ้ายผ้าคือต้องคุณลูกค้าจ๋ารูปแบบสไตล์ขึ้นไม้แขวนแล้วนะขึ้นไม้แขวนแล้วนะมีตั้งแต่แขนกุดมีแขนสายดงสายเดี่ยวมาหมดเลยคุณลูกค้าท่านไหนที่ขายแฟชั่นอยู่แล้วอย่าพลาดอุ้ยได้นะตัวนี้ได้นะได้เลยรูปแบบรูปทรงและสไตล์ได้เลยนะคะอ่ะคุ้มๆกันเลยนะคะลูกค้าจะอัพนี้มาแล้วน้ำสายเดี่ยวจ้า
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
สายเดี่ยวน่ารักน่ารักแบบนี้
ขออนุญาตให้ดูป้ายนิดนึงตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าราคายังติดอยู่เลยสำหรับตัวนี้นะเป็นสีขาวเขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียบมากอะ
เรียบเนาะ
เรียบน่ารักมาเลยอะ
ดูค่ะ ขออนุญาตยืนบังกระสอบไปเลยทีเดียวนะ
ค่ะ ได้เลยนะจ๊ะ
วันนี้เราฟรีสไตล์นะลูกค้าค่ะอยากสอบถามอะไรสอบถามได้เลยอยากพูดคุยอะไรพูดคุยได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าอยากยืมเงินพี่แอลยืมได้เลยนะก็เอาไม่ได้
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้คุณลูกค้าจะปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ยกเว้น
เรื่องต่างเกี่ยวกับเสื้อผ้ามือสองอย่าลืมคิดถึงบริษัท BUC เลยทีเดียวเป็นน้องใหม่น้องวาซาบิ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแต่ว่าจะมีเป็นเนื้อยืดนะคุณลูกค้าจ๋าเนื้อยืดติดมาบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะหรือ อยากขายรายการอื่นๆบางรายการ ถ้าเป็นรถวาซาบิของเรานะ ยังไม่เคยมีรีวิวก็แจ้งเข้ามาได้ว่าอยากดูรีวิวอะไรเป็นคร่าวๆหรือเปล่า ได้แล้ว
ค่ะ
เหมาะมากสำหรับคนที่สูงไม่มาก แล้วก็ไซส์พอดีพองาม พอดีเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าจะเป็นเนื้อที่เนื้อผ้าที่ทุกคนต้องมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าต้องมาเอาไปขายค่ะ แล้วก็ถ้าซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะด้วยนะคะ
ใช่ค่ะมีพี่น้องโรสแซวมา
ยังไงจ๊ะ
งามหลาย
ง่าโอ้พี่น้องนุชพี่นุชเป็นคนภาคกลางนะ
พี่น้องรถเอฟก็สวัสดี
สงสัยพี่น้องนุชแบบชินชินกับอะไรนะ
ชินกับพี่แอล
ชินกับพี่
ใช่ พี่น้องนุชเอ้ยไม่ใช่พี่นุชพี่แอลนะพี่แอลทำให้พี่น้องนุชซึมซับนะ
อ๋อกับภาษาอีสาน
ซึมซับนะ ตอนนี้รู้จักแล้วง่ามหลายรู้จักแล้วเรียบร้อย
งามหลาย อุ้ยตบมือให้คุณพี่น้องนุชจ้ะ
เดี๋ยวพี่นุชรู้จักหรือเปล่าว่าแปลว่าอะไรเอานี้ก่อน
แสดงว่าคุณพี่น้องนุชบอกว่าเรางามหลาย
น่าจะหมายถึงเราแหละ น่าจะหมายถึงเราไม่ปฏิเสธด้วย
โอ้ยโอ้ย ไม่ปฏิเสธด้วย
ไม่ปฏิเสธด้วยชอบนะ
ชอบค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเดทผ้าคอตตอนจะเป็นคอตตอนผ้าฝ้ายคอตตอนผ้ายืดนะลูกค้าขาขาขามาในนี้เลยนะคะแขนสั้นสายเดียวแขนกุดค่ะลูกค้าจ๋ามีมาเบิร์ดนะคะลูกค้าขามีอะไรนะเมื่อกี้ฮาวงฮาวายนะคะลูกค้าตัวนี้ก็มีมานะหรือว่าจะเป็นเรียบๆของพี่แอลมิกกี้เมาส์น่ารักน่ารักแบบนี้
ใช่มิกกี้เมาส์นะ
เป็นคอตตอนผ้ายืดเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยพี่แอลเราคล้ายๆกันเลยอะ
ใกล้เคียงกันเลย
น้องสวยจัง
แต่ว่าของพี่มีโบด้านหลังนะคะ โบลักสีลายตลอดโบลักสีลายตลอด
ตลอด
อันนี้ไม่ใช่สีแดงนะ โบลักค่ะ คุณลูกค้าจ๋าเขาเป็นสีลายนะคะ อุ้ยตัวนี้ได้ ได้เลย โดนเลย
น่ารักจัง
ความยาวนะ ขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าแต่ละท่านค่ะ แต่ถ้าสนใจกระสอบนี้ต้องรีบ ซี เอฟ แล้วค่ะ ขึ้นไม้แขวนขึ้นรถเลยอะ
ใช่ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้นประมาณการ ห้าสิบห้า บาทค่ะ ขาย สามสี่ร้อย ยังได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่แบบว่ากลุ่มตลาดด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าสามารถขายได้หมดนะออนลงออนไลน์นะคะลูกค้าจ๋าขายได้หมดเลยตลาดออนไลน์นะลูกค้าจ๋าช่วงนี้แนะนำใครที่ขายตลาดนัดอยู่นะช่วงนี้อาจจะมีปัญหาบ้างฝนตกฝนตกนะคะแนะนำตลาดออนไลน์อีกช่องทางหนึ่งนะคะเพราะว่าคือขายที่ไหนก็ได้ลูกค้าขาไม่ว่าจะฝนตกรถติดแดดออกลูกค้ายังขายออนไลน์ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของซาร่า
ทำไมตัวนั้นสวยจัง
อุ้ยเลิศมาก ตัวนี้ สวัสดีคุณลูกค้า แปด ท่าน และก็ เก้า ท่าน และก็ แปด ท่านค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้เป็นของซาร่า
อุ้ยสวยจัง
คอคือสะอาดมาก ดูค่ะ ทรงรูปแบบได้หมดเลยอ่ะ อันนี้น่า น่าจะเหมาะกับคนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้น
คือหนูเลย
ไม่ไม่ใช่น้ำใส่ไม่ได้
หนูเลย
อ่า แล้วก็เรื่องไซส์ของเขาจะอยู่ไซส์ประมาณไซส์ เอ็ม นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายผ้าคัตตอนเลยนะคะ
อุ้ยพี่แอลอันนี้ทำไมน่ารักจัง ว่าค่ะดูค่ะน่ารักแต่ว่าลูกค้าไม่ต้องเทียบไซส์กับนั้นนะ
น้ำได้ตัวนี้
เพราะว่าไซส์น้ำไม่ได้
นี่น้ำได้ตัวนี้
ตัวนี้สวยเนาะสีขาวเรียบ
สวยมาก ขาวเรียบเรียบขาวแบบขาวสะอาดเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าดูค่ะแขนยาว
ๆอุ๊ย
ประชันได้ไหมอุ้ยน่ารักวินเทจมาก
ป้า สวย
คุณลูกค้าสองตัวนี้ไม่แน่ใจว่ากล้องนะคะดูกล้องกล้องกล้องอ๋อเห็นอยู่นะคะรอกล้องนานมาก
พี่แอลตอนแรกลูกค้าบอกโอ๊ยฉัน F ฉัน F ขออนุญาตเทียบกับน้ำ
อ่ะได้
ลูกค้าไม่เลือก F
ไม่ตัวนี้นะตัวนี้นะน้ำใส่ได้
ได้ได้ไหม
ตัวนี้ใส่ประมาณไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ
เอาใช่
สลับ เนี่ยน้ำกับพี่
ขออนุญาตเทียบ
นี่ค่ะคุณลูกค้าจะได้เลย
อุ้ยทำไมสวยจัง
แล้วเป็นวินเทจมากค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าขึ้นไม้แขวนนี่เลิศเลยนะบางตัวนะสี่ห้าร้อยเจ็ดแปดร้อยยังได้นะดูค่ะแขนยาวถึงจะเป็นแขนยาวก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขาเป็นเนื้อผ้า
คอตอน
ฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ารู้สึกว่าจากที่ดูดูมาจะเป็นยาวเนาะจะเป็นยาวนะคะลูกค้าจ๋ามีสั้นบ้างก็ประมาณเข่านะคะประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะเหนือเข่าขึ้นมานิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นยาวนะคะลูกค้าชอบกระสอบนี้ F กระสอบนี้ชอบกระสอบใหม่รับกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ
ใช่
ขออนุญาตใส่ตัวนี้ให้ดู
แต่ว่าเราเอาเป็นสองเนื้อผ้าได้ไหม
ได้
เอาเป็นยืดแล้วก็ผ้าฝ้าย
เป็นคอตตอนผ้ายืดกับคอตตอนผ้าฝ้ายนะคะ
ใช่ค่ะคอตตอนเนาะ หลักๆก็เป็นคอตตอนเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นของคอตตอนยืด่นะคะอ่ะคุ้มเลยคุ้มเลย
ใช ค่ะ
ว่าสวยแต่พี่มีหนึ่งหมื่นขอยืมน้องๆคนนี้ให้พี่ยืม
<laughs> ปิดไลฟ์ค่ะ
น้ำค่ะน้ำค่ะน้ำต้องเป็นคนเสียสละให้พี่ๆหนุ่มนุชแล้วนะ
พี่เอาดูเงินในบัญชีน้ำไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวงัดอ่าสลิปนะคะ
อ่ะงั้นสลิปมาสู้กันเลย
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่น้องจ๋าไม่เป็นไรเก็บอีกสองวันพี่หนูเต็มครบสองหมื่นพอดี
ไม่พี่ว่าพี่หนุ่มนุชไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อนะคะอ่ะไปต่อค่ะอันนี้เป็นแขนประมาณแขนสามส่วนนะคะทรงแบบนี้สไตล์แบบนี้ก็ได้ด้านหลังของเราได้ทั้งหมดนะคุณลูกค้าจะได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ packing ร้อยกิโล
ใช่ค่ะ
ราคา สองหมื่นสองพัน บาทค่ะนะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการค่ะคุณลูกค้าจ๋าสามร้อยห้าสิบถึงห้า สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นห้าสิบห้าบาทค่ะคนข้างหลังหืมตา
พร้อมที่จะแบบว่าตลอดเลยนะ
ไม่ละแค่พูดผิดว่าเราจะอ่าอะไรนะ
ห้าร้อยตัว
ห้าสิบห้าบาทห้าสิบห้าบาทแค่พูดผิดแค่นี้อ้าว
อ่า และ ไม่ถึงพี่แอ๋วด้วยนะน่าจะอีกหลังหนูก่อน
ตาไม่ใช่เขียวนะตาแดงปัดนะอะ
อ่ะ
ดู
อันนี้เป็นผ้าลินินค่ะลูกค้าค่ะ
ลินินใช่ไหมคะ
สวยๆสวยๆเลยค่ะลูกค้า
น้ำมาดักกล้องพี่ไปเลยอ่ะจะตัวไหนก็ได้ทรงสไตล์ได้หมดค่ะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นรูปแบบแบบไหนก็ได้แต่ถ้าสนใจกระสอบนี้นะคะได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะไม่ต้องลุ้นเลยนะคะสวยๆกันเลยนะคะกับเดรสค่ะใส่ตัวเดียวจบนะกลุ่มออฟฟิศกลุ่มทำงานกลุ่มราชการได้หมดโอ้โหเลิศนะดู
เลิศ
โอ้โห
สวยเนาะอันนี้น้ำใส่ได้ปะ
เลิศนะ ได้
นิดหนึ่ง
ทูโทนแบบสีเดียวอะน้ำค่ะใส่ง่ายๆใส่สบายนะคะ
ค่ะ อ่ะมินิมอลมินิมอลค่ะลูกค้าจ๋ามินิมอลเราก็มาดูค่ะ อันนี้สวยเนาะแหวกนิดนึงลูกค้าจ๋าเป็น cotton ผ้ายืดนะ แต่แหวกเก๋มากตัวนี้สายคาฟงคาเฟ่ลูกค้าค่ะไปเหมือนน้ำใส่ได้ด้วยอะ น่าจะได้เนาะ
น่าจะได้อยู่นะ
น่าจะได้นะลูกค้าค่ะสวยเลยนะคะตัวนี้
วินหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
นี่ค่ะสาววินวินค่ะคุณลูกค้าจ๋าสีเรียบๆนะคะวินเทจเราก็มีมานะคะคอกลมคอวีนะมีมาหมดสำหรับเรื่องคอแบรนด์แบรนด์บางตัวเราไม่ได้หยิบให้ดูขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึงนะคะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะคะลูกค้าไม่ลดเลยขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดค่ะอยากดู แบบไหนสไตล์ยังไงแจ้งเข้ามาได้นะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าเราเดี๋ยวพยายามปรับเปลี่ยนให้ไปเรื่อยๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าอยากดูเป็นสไตล์แบบนี้โอเคนะลูกค้าจ๋าหรืออยากเอาคนนา หรือผ้ามารีวิวแทนไหม <laughs> หรือว่ายังไงแจ้งเข้ามาได้
ลูกค้าน่าจะแปลกใจปกติไม่ค่อยเห็นหน้าปกติไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นเข่า
ใช่ค่ะ เห็นข่าว
ปกติเห็นเข่าแต่วันนี้เห็นหน้าใช่
ที่เห็นหน้าลูกค้าตกใจ
ลูกค้าตกใจ
อุ้ย อ่าน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ค่ะลูกค้าบอกหน้าอย่างนี้นี่เองสองคนนี้หน้าอย่างนี้นี่เอง
เอาไปต่ออีกสักหนึ่งแบรนด์จากตรงนี้เป็นของเอิร์ธค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าแปดท่านค่ะขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดค่ะ
ดูค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆนะลูกค้าค่ะแนะนำเลยใครที่ชอบขายงานแฟชั่นขายงานเดรสนะคะลูกค้าจ๋าแล้วอยากได้งานเป็นเดรส cotton แบบนี้นะคะสวยๆเลยมีทั้งเป็น cotton ยืด cotton ผ้าฝ้ายนะคะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปคัดแยกทำราคาได้ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณห้าสิบห้าบาทลูกค้าค่ะขายตัวละร้อยแปดสิบตัวละสองร้อยได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะคะ
ใช่ค่ะแล้วแต่พื้นที่
ใช่ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่แต่ละพื้นที่ด้วยนะคะอุ้ยงงไหมแล้วแต่พื้นที่แต่ละละพื้นที่ด้วย
เริ่มงงไม่งงจะงงมาก
ไม่งง <laughs> ไม่งงจะงงมากแต่ว่าแนะนำให้เอาไปรีดนะคะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนแต่รีดเนี่ยงามเลย
ไม่งงจะงงมาก อุ้ยสวยอะ แมนจ้ะ
ถ้ารีดนี่งามเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋ารีดกับไม่รีดนี่ต่างกันมากนะอู้ขอลายดอกบ้างจ้าดอกเล็กๆนะคะเป็นจำเป็นจำนะคะแบบนี้ก็มาแล้วก็แถมแขนกุดมาด้วยอุ้ยวินวินมาแล้ววินมอเตอร์ไซค์น้ำ
เอาทำไมอุ้ยสวยอุ้ย
วินน่ะอุ้ยเลิศน่ะ
ดูดีมาก
แล้วเป็นแขนยาวก็ไม่ต้อง C นะคุณลูกค้าจ๋าหมายถึง C นี่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ ซี เอฟ นะไม่ใช่ว่าให้ลูกค้าเออหรือลูกค้าเข้าใจผิดว่า C หมายถึงว่าไม่ให้ ซี เอฟ
ไม่ซีเรียส
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ซีเรียส C <laughs> ไม่ต้องซีเรียส <laughs> อ่ะตัวนี้ค่ะเป็นวินเทจค่ะสวยๆน้ำสวัสดีคุณลูกค้าสิบท่านค่ะ
อ๋อ
และก็สวัสดีคุณลูกค้าเก้าท่านค่ะ และก็สวัสดีคุณลูกค้าแปดท่านค่ะ
เอ๊ะทำไมลดลง
สิบท่านหายไปไหน
พี่เอากลับมาพี่เอากลับมาพี่เอาไปแล้วลูกค้าลดเนี่ยต้องกลับมากลับมา
ดูค่ะวินมากวินมากค่ะกระดุมแบบว่าแฟชั่นมาเลยคุณลูกค้าจัดตอนนี้วินเราขออนุญาตนะคะขออนุญาต
ขออนุญาต
เราขออนุญาตโชว์นะคะด้านหลังนะคะ
อันนี้เป็นแบบของคอ
น้ำพยายามจังอะนะ
ใช่อยากใส่ให้ลูกค้าดูอุ้ยสวยนะพี่แอ๋วบุญบาปสวยนะ
นะ <laughs> ดูค่ะ
ลดนะขออนุญาตใส่ไว้อย่างนี้
กลุ่มแม่บ้านก็ได้นะ
ได้เหมือนกัน
คล้ายๆกับลายสไตล์ฮาวายนะคะหวานกว่านี้ก็ลอดช่องวัดเจ็ด
ดูเป็นเดทไหมคะตากล้อง ดูเป็นผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อน น้ำหวานกว่านี้ก็ลอดีช่องวัดเจดแล้วนะ
ตะกองบุร ตะกองบุรี
หวานมาก
อุ้ยทำไมหวานจัง
หวานหวานกว่านี้ก็ลอดช่องวัดเจดก็บอกอยู่
คิดว่าเป็นในนี่เลยอะเรื่องอะไรนะอ่าล่าสุดอะ
อะไรคะ
อ่ะไปค่ะพี่เอาค่ะผ่าน
ร้อยกิโลค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะราคา สองหมื่นสองพันบาทค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอตัวนี้ขอตัวนี้
จำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการค่ะคุณลูกค้าจะสองร้อยห้าสิบอ่าสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นห้าสิบห้าบาทนะคะ
พาลินินค่ะ ตัวนี้รอดมากลูกค้าพาลินินค่ะต้นทุนห้าสิบห้าบาทลูกค้าจ๋าสวยมากตัวนี้ทำราคาได้
วินค่ะ อุ๊ยทำไมน่ารักจัง
เนาะมินิมอลมินิมอลนะคะลูกค้าค่ะน่ารักมาก
เมามากค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นแมวเป้าเลยน่ารักมากค่ะคือแบบว่าหวานมากแล้วเป็นแบบผ้าอะไรนะคะผ้าป่าน
พาลินิน
ผ้าลินินผ้าป่านนะคะ
ดูค่ะ วันนี้ลายดอกกันเลิศเหมือนกันนะใครไม่มีใครยอมใครนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องสีนะคะสวยๆแต่ว่าลูกค้าจ๋าอย่างที่เราบอกนะเป็นงานญี่ปุ่นงานญี่ปุ่นสีอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดมากเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรียบ
อุ้ยอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดมากนะคะลูกค้า
ๆมีบ้าง
มีบ้างแต่ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าค่ะก็จะเน้นเป็นแบบโอ้โห คนคัดเหมือนมาหักหน้ากลางไลฟ์เลยอะ
สีค่ะ สีค่ะ
สีแบบ แจ่มมากแต่ส่วนใหญ่สีก็จะคุมโทนเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมสวยจัง
อุ้ยน่ารักเนาะ
สวยเนาะ
อุ้ยยังมีคนน้องอ่ะอุ้ยตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะ ไม่ใช่นะใกล้แล้วใกล้จะไปคลอดแล้ว
นึกว่ามีอยู่แล้ว
มีอยู่นะตอนนี้ก็ท้องเจ็ดเดือนแล้วนะใกล้จะไปคลอดแล้วนะอีกสองวันคลอดค่ะเจ็ดเดือน
ดีดี อีกสองวันพออ่ะพี่เอาจ๋ามิกกี้เมาส์สายน่ารักน่ารักเราก็มาเหมือนกันนะคะอยู่ในนี้นะคะ
จ้าค่ะสายเดียวบ้างค่ะอ่าสายเดียวแบบนี้ก็มานะคะ
เสื้อยีนบางใช่ไหมคะถ้าเป็นของผู้หญิงมีนะคะลูกค้าค่ะของผู้หญิงมีนะคะแต่ถ้าของผู้ชายตอนนี้มีเป็นงานตัวนี้เลยค่ะเป็นยีนบางเป็นของผู้ชายนะคะตัวนี้นะคะร้อยกิโลนะคะในราคา
มีค่ะคุณลูกค้าจ้ะ
สองหมื่นสองพัน บาทลูกค้าค่ะทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆถ้าลูกค้ามารับหน้างานนี่จะให้เอาผ้าห่อมือมาด้วยจับแรงไม่ได้ร้อนมากนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ มันร้อนเกิน
มันฮอต
อุ้ยน้ำ น่ารักค่ะดูค่ะ
ค่ะ
ดูค่ะอุ้ยทำไมตัวนี้ถูกใจถ้าน้ำใส่น่ารักเลย
อุ้ย ได้น้ำใส่ได้
น่ารักมากแล้วความขาวของเขานะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้ขาวจั๊วเลยนะขาวสะอาดมาเลยนะคะเป็นอีกเนื้อผ้านะที่คุณลูกค้าต้องเอาขึ้นไปขายและขึ้นไม้แขวนก็ได้นะลูกค้าจ๋าหรือ
ซาร่า พี่เอาคู่กันได้ปะ
ไลฟ์สดได้เหมือนกันเลยตัวนี้ของพี่อันนี้ของน้ำ
พี่เอาแต่ตัวนี้ ใช่อันนี้เป็นซาร่าด้วยนะ
อุ้ยแบรนด์ด้วยแต่ของพี่ไม่ใช่แบรนด์
สวยอ่ะเหมือนกันเลยเป็นชั้นๆเหมือนกันเลย
ดูค่ะเป็นจำจำเอวแบบนี้ก็มานะคะ
เป็นยืดยืดเป็นยืดยืดนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าผ้าคอตตอนร้อยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้มีราคาติดมาให้ด้วยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเยนค่ะลูกค้าจ๋าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเยนงานญี่ปุ่นเนาะก็จะมีราคาติดมาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะสีดำเรียบๆค่ะแบบนี้เรียบๆก็มานะโอ้โห
โอ้ลาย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 
ฝั่งนี้ทำไมพี่หามามีแต่แบบ ทรงแบบโอ้โห
บางทีคนคัดเหมือนคุมโทนให้เราสองคนเหมือนกันนะ
ดูโอ้โห
พี่เอาเขียวนะก็เขียวนิดนึง
นะตัวนี้มีรองบ่านะคุณลูกค้าจ๋าบางตัวมีรองบ่าแบบนี้นะคะชอบก็ใส่ก็ได้ไม่ชอบก็อ่าดึงทิ้งได้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าเป็นรองบ่าเป็นเสริมเดี๋ยวสีเขียวว่าจะเหนียวซับไปไหนอะ
สวย โหดมาก สวย เขียวเหมือนของเราเลยเนาะเข้ากับเรามาก
อุ้ยน่ารักมากคุณลูกค้าดูค่ะ เป็นงานน้องใหม่นะรถวาซาบิค่ะคุณลูกค้าจ๋าคุ้มจริงคุ้มจังนะโอ้โหเขียวสวยเลยอะแล้วแล้วสั้นไม่ได้สั้นมากนะสั้นพอดีพองามส่วนมากจะประมาณเข่าเรานะคะน้ำค่ะแล้วก็เลยเข่านะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้น่าจะไซส์น้ำอีกแล้วน่าจะใส่ได้นะลูกค้าค่ะสวยๆเลยเดี๋ยวจะว่ามีงานเป็นงานญี่ปุ่นนะว่าจะมาแต่ไซส์เล็กไม่เล็กนะ
ไม่เล็กจ้ะ
ลูกค้าค่ะไม่เล็กนะไซส์น้ำเหมือนเยอะเลยนะคะลูกค้าค่ะแต่ต้องไปคัดแยกนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะเอาขอคนไซส์เล็กบ้างเล็กหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไซส์ M ก็ไม่ได้เล็กนะไซส์ M พอดีพองามนะคะตัวนี้มีเชือกให้ผูกด้วยด้านหลัง
มัดย้อมค่ะลูกค้าค่ะมัดย้อมสวยๆนะคะตัวนี้นะคะ
ของพี่ไม่ไม่เชิงมันยอมเนาะเป็น two-tone แบบเล่นเนาะเป็นวินเทจก็ได้เนาะ
เป็นลายๆ ใช่ค่ะ
เป็นแบบเล่นลวดลายนิดหนึ่งนะคะโอ้สีขาวน่ารักจังได้อีกแล้วจ้านะพี่ได้อีกแล้วอ่ะ
สวยจังสีขาวเรียบมากแต่ว่าหนูไม่ชอบสีขาว
อุ้ยรอดมาก พี่ชอบสีขาว
ดูค่ะตัวนี้
แล้วถึงจะเป็นแขนยาวไม่ต้องซีเรียสค่ะคุณลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าฝ้ายของเราจะแบบเนื้อผ้าที่ใส่สบายหน่อยนิดนึงเนาะใส่ง่ายนะคะสำหรับรายการนี้คือเดรสผ้าฝ้ายนะคะคุณลูกค้าจ๋าเดรสผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนของเรานะคะเป็นงานญี่ปุ่นนะคะเป็นงานน้องใหม่แต่เปิดออกมาคือออร่าเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นเรียบๆก็ได้นะอันนี้ตอนนี้เรายังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะด้านหลังของเราคือน้ำค่ะดูค่ะ
ค่ะ
ได้ทุกโทน
สวยเวลาลูกค้าขายลูกค้าตั้งอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ได้นะ
เอาจริงเรียงสีนิดนึงอันนี้เราไม่เวลาเรียงสีนะคะลูกค้าค่ะไล่สี
เนาะ
two-tone นะสวยเลยนะคะ
หยิบหยิบอ่าแค่สลับตัวนี้ขึ้นมาตรงนี้ก็ถือว่าได้เกือบได้แล้วเนาะ
ใช่ สวยเลยนะคะแนะนำแนะนำค่ะยิ่งใครมีหุ่นเนาะพี่เนาะ
เนาะ
ใส่หุ่นนะโชว์ได้เลย
หรือว่าบางบางท่านถึงจะเป็นหุ่น อ่าหรือว่าจะใส่เองก็ได้ค่ะน้ำค่ะเป็นพรีเซนเตอร์เองก็ได้นะคะ
จริงค่ะ สองพันเยนค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ
ตัวนั้นกี่เยนนะ
สองพันค่ะ
เจอแบบเป็นสกอตบ้างนี่เรียบๆนะคะน่ารักเหมือนเสื้อตัวยาวนะคะแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเดรสอยู่นะคะอ่าเป็นเดรสนะคะลูกค้าจ๋าสารพัดแขนมาเลยนะคะมีทุกโทนมีทุกโทนอ่าทุกโทน
อ่ะได้
<laughs> ทุกโทนแขนโอ้ยเบายากเนาะ
ค่ะมาเลย
ใช่ค่ะ
มีมาหมดนะคะใครที่ชอบงานญี่ปุ่นนะเน้นแนวมินิมอลมินิมอลนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้แนะนำมินิมอลแต่ว่าไม่ได้มินิมินิมอลอย่างเดียวนะลูกค้าขาวินเทจวินเทจลายดงลายดอกตัวนี้สีเรียบสีพื้นนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดในนี้นะคะเป็น
ค่ะ อ่ะดีๆ อ่ะดีๆ ค่ะ
cotton ผ้ายืดด้วยเป็น cotton ผ้าฝ้ายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอุใจดีแท้รีวิวให้เห็นเยอะกันเลย
ใช่ค่ะ
สำหรับรีวิวนี้แต่อย่าเพิ่งจากไลฟ์สดจ้าช่วงบ่ายแต่แก่ไม่มากแก่พอดีแก่พองาม
ประมาณห้าสิบต้นๆอ๋อ
ไม่ใช่ หมายถึงอะไร หมายถึงอะไร
พูดคำว่าแก่ไม่ได้นะสะเทือนใจเนี่ย
เดี๋ยวเราจะพาไปไลฟ์ต่ออีกเสื้อโปโลคุณผู้ชายอู้น่ารักแท้ตัวนั้น
น่ารักเป็นไอ้นี่นะคะลูกค้าคอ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 ทหารเรือลูกค้าสวยอ่ะ
ใช่ค่ะคอปก
ใช่
ปกใหญ่นะลูกค้าคอปีนเหมือนปีนก็ไม่ใช่นะเป็นปกเนาะ
ปกใหญ่สวย เป็นปกค่ะ
ปกใหญ่นะ
อู้ผ้าลินินมาอีกแล้ว สวยมากสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะลูกค้าค่ะพาลินินนะคะ สวยๆเลยใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจาก ซี เอฟ ได้เลยนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
คุ้มเลยอ่ะคุ้มจริงบอกได้เลยอ่ะหรือจะเป็นลายดอกนะคะลายดอกประมาณนี้นะคะได้ทุกโทนเนาะ
ได้หมด
เป็นเรียบๆก็มาเป็นลายดงลายดอกก็มี
อุ้ย Uniqlo ค่ะ
นะคะอุ๊ยมาอีกแล้วนะ
อะไรจ๊ะ
วิน
อุ้ยสวย
วินพี่
ลายปักข้างหลังสวยมาก
ไม่ใช่ฟังพี่ก่อนพี่วิน
<laughs> อ๋อ
พี่วิน
หันซ้ายหันขวา
ขอยาดมให้พี่หน่อยพี่วินไม่ใช่วินเวียนนะอุ้ยวินเทจมากคุณลูกค้า น้ำถือให้พี่หน่อยพี่ปรับไซส์ด้านหลัง
ได้ ได้ค่ะ
ด้านหลังของขาหมุนหมุนหลัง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 ไม่ใช่หมุนหลังคนหมุนหลังผ้าหมุนหลังเออหมุนหลังคุณลูกค้าตัวนี้สามารถปรับไซส์ได้นะ
ผ้าลินินด้วย
ผ้าลินินผ้า ผ้าป่าน
ค่ะ
เนาะผ้าป่านผ้าลินินอู้กระดุมคุณลูกค้าจะเป็นแฟชั่นขึ้นไม้แล้วก็โลดเนาะ น้ำพี่ว่าขึ้นไม้แขวนคือโลดเลยนะ
ทำไมตัวนี้รอดจังอ่ะ
โลดเลยนะคุณลูกค้าจ๋าดูค่ะเป็นกระดุมแฟชั่นประมาณแบบนี้นะลูกค้าไม่ลดเลยนะห้าหกท่านเจ็ดท่านแปดท่าน
หวาน หวานหวานกันเดียวค่ะ
น้ำวินอะ
ได้
น่ารักเลยอะ
อันนี้ใส่ข้างในอันนั้นคลุม
อุ้ยได้นะ
สวยเหมือนกัน
อันนี้คือบางบางทีเราใส่เป็นคลุมไม่ต้องใส่เป็นกระดุมก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะเราขอลอยๆเอา
ลอยลอยขอคำความหมายคำว่าลอย
ลอยแปลว่าอ่าแทรกตรงกลาง <laughs> อันนี้ก็
เนียนๆไปนะคะ
ใช่ค่ะเป็นลูกต้นมะพร้าว
อ๋อป้ายห้อยลูกค้าจ๋าป้ายห้อยเรามาอีกแล้วป้ายห้อยเยอะนะกระสอบนี้ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะลูกค้าจ๋ามีแบบว่าบางป้ายก็ราคาติดมาด้วยแต่อันนี้ว่าอันนี้น่าจะราคาจางหายไปแล้วนะแต่ว่าเป็นป้ายห้อยเหมือนกันนะสีดำสวยมากนะคะ
ใช่ค่ะไปอีกสักหนึ่งแบรนด์นะคะเป็นแบรนด์ของ Uniqlo นะคะอุ้ยบอกได้เลยอ่ะคุ้มจริงคุ้มจังนะคะสุดคุ้มนะคะกับรายการเดทของเรานะคะคุณลูกค้าที่เข้ามาแล้วขอหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อยากดูไลฟ์สไตล์แบบไหนแจ้งเข้ามาได้ค่ะคุณลูกค้าจากบริษัทบัคของเราหรือพนักงานขายของเรายินดีปรับปรุงและก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะการรีวิวของเรานะคะอาจจะเป็นแบบว่าแต่ก่อนเราอาจจะเป็นอาอาจจะมีบางคลิปยังเหมือนเดิมนะสวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามาสองค่ะแอลค่านะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราเปลี่ยน
ลูกค้าเซลด้วยแหละลูกค้าบอกว่า
เอา ลูกค้าแซวว่ายังไง
ท่องบทได้แล้ว
<laughs> ลูกค้าแบบว่าแซวดูบ่อยใช่ไหมคะ
ตอนตอนปิดไลฟ์ลูกค้าบอกว่าพูดตามพนักงานขายได้แล้ว
แต่ว่าก็ได้นะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูนะคุณลูกค้าแต่ว่าคุณลูกค้าดูแบบดูคลิปดูไลฟ์เราบ่อยนะ
จริง
ขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ลูกค้าบางท่านก็บอกว่ากล่อมนอนดีนะคะ ไม่รู้คุยอะไรกันนะ
<laughs> ได้ใช่เหรอ
กล่อมนอนดี
น้ำไม่ได้ว่าพี่ใช่ไหม <laughs> อ่ะ
เราด้วยกันทั้งคู่
ใช่ค่ะเป็นก๊อตแบบนี้นะคะอันนี้
วิ
คุ้มจริงอะน้ำค่ะ
ดอกไฮเดรนเยียลูกค้าค่ะสวยเนาะ
ดอกอะไรนะ
ดอกไฮเดรนเยีย
อ่ะเป็นสายเดี่ยวน่ารักน่ารักค่ะ
สวยเนาะ สวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆนะใครสนใจกระสอบนี้ก็รับได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นร้อยกิโลนะลูกค้าจ๋าร้อยกิโลนะทั้งหมดนะคะกระสอบใหญ่มากจริงๆลูกค้าน้ำอบไม่หมดนะน้ำว่าตัวใหญ่แล้วน้ำอบไม่หมดนะร้อยกิโลนะคะลูกค้าจ๋าใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าหลักๆค่ะน้ำค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะพี่บอกเลยว่าราคาคือคุ้มจริงค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคาของเขานะร้อยกิโลค่ะราคา สองหมื่นสองพัน บาทค่ะนะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการค่ะคุณลูกค้าจ๋า สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ชิ้นอุ้ยดำสวยจังตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะคุณลูกค้าจ๋าห้าสิบห้าบาทนะคะป๊อด
ซาร่าค่ะ
แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ทรงแบบนี้ที่สามารถทำราคาได้คือตัวสวยเลยทรงแบบนี้คือเยอะมาก
อุ้ยสวย ใช่ค่ะ ดูค่ะพี่แอ๋วคู่กันได้เลย
แล้วจะเป็นขาวแบบขาวดำก็มาเยอะนะ
อันนี้
สีดำก็สวยอ่ะ
อันนี้ผ้าลินินเหมือนกันลูกค้าค่ะสวยๆนะคะ
อู้ผ้าป่านผ้าลินินมาเยอะเนาะ
ใช่ อุ้ยทำไมตัวนี้สวยจังพี่แอ๋วสวยมากคู่กันได้เลยอ่ะคล้ายๆกันเลยนะคะสองนี้เนาะใกล้เคียงกันเลยนะคะ
สไตล์ใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ ได้ทั้งหมดนี้เลยขอบคุณพนักงานที่ลือผ้าให้เราด้านหลังด้วย
ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลย
ใช่ค่ะ
มาพร้อมกระสอบนะคะแต่ว่าตอนกลับกลับไม่ได้ติดต่อหมอนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> ติดต่อหมอนะคะลูกค้าค่ะกลับไม่ได้
หยอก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 ด้านหลัง
หยอกหยอกไม่เรื่องจริง
ด้านหลังที่เราโชว์ให้ดูค่ะคุณลูกค้าจะคือได้ทั้งหมดนี้เลยน้ำหนักร้อยกิโลนะคะ
ใช่ค่ะ มีใครอยากดูต่อไหม
น้ำ น้ำจากเราประมาณการ
เนาะคร่าวๆลูกค้าค่ะสวยเนาะ
ประมาณการคร่าวๆนะคะ
สวยมาก
อันนี้ประมาณการคร่าวๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าเรื่องรายละเอียดยังไงนะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปลุ้นไปไปลุ้นหรือฝากติดตามเราก็หลากหลายช่องทางด้วยนะคุณลูกค้าจ๋าไปลุ้นแล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่งด้วยนะคะอ่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะคุณลูกค้าจ๋าสามารถติดต่อหรือติดตามเราได้หลากหลายช่องทางค่ะคุณลูกค้าจ๋ามีไลน์มี
ใช่ค่ะ
Facebook มีหน้าเว็บไซต์มีโทรสอบถามมีหน้างานมี YouTube มี Instagram ฝ่ายนี้มีช่องทางคือช่องทาง TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ